ท่านที่ติดตามรายการนะครับช่วยกัน <laughs> เชิญครับ ท่านรองเชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ๊ะไมค์สูงหรือว่าตัวผมเตี้ยฮะ
<laughs>
ผมกด
เอาที่ม้วน
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านนะคะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมภาพกิจกรรมสวยงามของเรานะคะ
ครับ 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 เป็นไงฮะ
ก็อยากจะให้ท่านเชิญชวนสำหรับท่านที่ยังไม่ไ
ร้องเพลงชาติ
ได้เลย
ด้เดินทางออกมาวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษอยากให้ท่านรองเชิญชวนพี่น้องประชาชน มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ค่ะ
ก็ได้รับเชิญมาโดยไม่ได้ตั้งหลักอะไรเลยนะฮะเดินผ่านมาก็เรียกเข้าจอเลยนะครับ
ค่ะ
เหมือนผมเลยครับ
นะฮะ ครับก็สวัสดีปีใหม่ ทุกท่านนะครับทั้งชาวสุพรรณบุรีแล้วก็ พี่น้องชาวไทยที่รับชมอยู่ทางการถ่ายทอดสดทางช่องอะไรฮะเนี่ย
หลายช่องเลยครับ
ค่ะทางเพจศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีค่ะวัดป่าเลไลวรวิหารค่ะ
หลายช่องเลยนะ อ๋อครับสื่อออนไลน์ด้วยนะครับครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับปีนี้ทางจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้จัดงานที่เป็นประเพณีนะครับลักษณะของการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยนะครับที่นี่ที่สวนกล้วยนะครับของวัดป่าเลไลนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางวัฒนธรรมนะครับแล้วเราก็ได้จัดกิจกรรม ล่องเรือนะครับเดี๋ยวเชิญหลวงพ่อโตทองคำใช่ไหมฮะล่องเรือนะครับลงทางน้ำนะแล้วก็ขึ้นมาให้ชาวสุพรรณบุรีนะครับตลอดจนนักท่องเที่ยวนะครับได้สักการะรดน้ำดำหัว
ค่ะ
นะครับรดน้ำดำหัวนี่คนนะฮะแต่ว่าถ้าพระนี่ก็ส่งน้
ส่งน้ำ
ค่ะ
ำนะครับตามประเพณีเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานวันนี้ได้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับพวกเรานะครับเนื่องในโอกาสสงกรานต์หรือประเพณีขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวนะครับสุพรรณบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีธรรมชาตินะครับทุกอำเภอทั้ง10อำเภอมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับก็เชิญชวนมาเที่ยวได้ใกล้กรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยถนนหนทางเรียบร้อยปลอดภัยนะครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีนะครับวันนี้ก็ทางขอบคุณทางท่านสว.อนุศักดิ์พวงมาลัยนะครับพี่หมอหน่อยนะครับตลอดจนทีมงานสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ช่วยประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ว่าการจังหวัดกำลังเดินทางมาได้ร่วมพิธีร่วมกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะท่านนพฤทธิ์สิริโกศลนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ท่านมาประชาสัมพันธ์นะคะให้เชิญชวนนะคะให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับดีครับ
ครับ
แล้วก็ทุกๆจังหวัดเลยนะคะที่สามารถที่จะเดินทางมาได้อยากให้ท่านมาร่วมนะคะมา
ดีครับดีครับ
เราก็คุยกันถึงเรื่องของ
ร่วมกิจกรรมนี้กัน ค่ะ
งานสงกรานต์ที่วัดป่าเลไลเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะมีแค่10
ค่ะ
ปี20 ปีหรือ50 ปี50 ปีนั้นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ค่ะ
เป็นกรรมการก็ได้เห็นนะครับถึงขนาดมี เอาขุนช้างมาประลองกำลังกันอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือว่ามีกิจกรรมอื่นๆ มีชาวบ้านหาบข้าวหาบแกงหาบอะไรต่ออะไรมาทำบุญ มีกวนกระยาศาสตร์
ค่ะ
นะฮะ มีกวนกระยาศาสตร์ มีกวนข้าวทิพย์หรืออะไร แม้แต่ช่วงที่มีการเฉลิมฉลองหลวงพ่อโตทองคำในช่วง 25-26 ปีที่แล้ว เราก็มีกิจกรรมกวนข้าวทิพย์นะฮะ มีกวนกระยาศาสตร์ มีอะไรต่ออะไร ซึ่ง เป็นการฟื้นฟูประเพณี
ค่ะ
พี่น้องคนไทยนะครับ เยาวชนคนรุ่นหลังก็จะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ ในเรื่องกิจกรรมเหล่านี้ แล้วพอมาจัดเข้าเนี่ยเขาก็จะชอบนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะไป 5G 8G ไปแล้วนะฮะ แต่ว่าถึงยังไงก็ตามเนี่ย อย่างวันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเห็น อยู่ในอีกซีกโลกหนึ่ง ก็สามารถได้เห็นเราในการที่เรามาร่วมกันนะฮะ สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทีมงานโฆษกนำโดยท่านอาจารย์ถนัดยังทองนะครับ แล้วก็ทีมงานอีกหลาย
ค่ะ
ๆ ท่าน ซึ่งพี่เองก็ติดตามมาตลอดนะก็เห็นว่าโอ้โหนี่จริงจังนะครับ แล้วก็หลวงพี่พระครูโสพลนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านก็จริงจังกับเรื่องนี้ในการที่จะสืบต่อประเพณีต่างๆ ในฐานะที่วัดป่าเลไลก็เป็นวัดหลักนะครับ เป็นวัดที่สำคัญ ก็เรียกว่าสำคัญที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วล่ะนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะเชิดชูนะครับ สิ่งต่างๆที่มีอยู่ แล้วเราสามารถจะดึงเอาข้อมูลนี้เนี่ย เชื่อมโยงไปสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ที่สำคัญก็คือหลวงพ่อพระพุทธเพศยคีรีศรีสุวรรณภูมิ
ค่ะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวต้องบอกว่าเป็นสถานจุดเช็คอินของจังหวัดสุพรรณบุรีเรามีการท่องเที่ยวทางด้านศิลปะวัฒนธรรม
เชิญฮะ นะ
เดี๋ยวท่านจะลงไปลงเรือแล้วท่านไปลงเรือแล้ว
ประเพณีที่งดงามนะคะ วันนี้ค่ะเป็นที่น่ายินดีนะคะที่เราได้มีการสืบสานนะคะประเพณีวัฒนธรรมสงกรานต์ เราต้องบอกว่าวันนี้มากันเยอะมากๆเลยนะคะมีผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งค่ะวันนี้นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ใกล้เวลาแล้ว
ใกล้เวลา9 โมงนะครับ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญ เดี๋ยวท่านคุณสุวัสดิ์จะมาบอกว่า หัวหน้าส่วนไหนบ้างที่จะลงเรือนะครับ ขอเชิญท่าเรือแรกเลยนะครับนะขอท่าเรือแรกนะครับคุณสุวัสดิ์เชิญนะ
ครับก็ถือว่า ใกล้ที่จะถึงกำหนดการเวลานะครับ เพราะว่าตามที่เราได้นัดกันไว้นั่นก็คือในเวลา 9:09 น.นะครับ
สักครู่สักครู่
ก็ถือว่าสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับในขณะตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็กำลังเดินทางมานะครับ ที่ได้พบท่านไปท่านผู้ชมไปแล้วก็ ทุกท่านไปที่ท่านได้กล่าวไปนั้นก็คือท่านนพฤทธิ์ สิริโกศลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านก็ได้ให้เกียรติมาพูดคุยพบปะกับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านก็มาพร้อมกับนะครับ ท่านทิติพรสิริโกศลรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่าน อนุศักดิ์พงมาลัยนะครับ สมาชิกวุฒิสภา ท่านคองพลพนาสันติภาพนะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เราก็จะได้เตรียมตัวที่จะรอต้อนรับท่านผู้ว่าด้วยแล้วก็เตรียมที่จะลง เรือที่ท่าเรือที่1นะครับ เรียนเชิญนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอท่านศรีธรรมราชแก้วนะครับนายอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ท่านเอกพันธ์อิชัยเอื้อนะครับ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ท่านร้อยเอกบุญยฤทธิ์ท่าน อาริยานะครับ รองผอ.วิไลนาฏศิลป์สุพรรณบุรี อุตสาหกรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านจารุณีเขมรังสีนะครับ แรงงาน จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านพจนาเสมานะครับ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านสุภาพสุขแก้ว พัฒนาการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านธีรยุทธ์นะครับ จันดิษฐวงศ์นะครับ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่2นะครับ ท่านยุพินจงจัดกลางพลรักษ์พื้นที่สุพรรณบุรี ท่านจรัสศรีสนามชัยนะครับ จัดหางานจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านประกินวิทย์ละอองแก้วนะครับ หัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านอรวินบุตรวงศ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านสมจิตบุญคงเสนนะครับผอ.โรงเรียนกีฬา ที่สุพรรณบุรีนะครับ ท่าน หทัยรัตน์คงชนะขนส่งจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านลำจวนนะครับคำทองประธานสภา อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับสิบเอกเทพสถิต นะครับตรงพิมพ์นะครับผู้อำนวยการกลุ่ม วิชาการสถิตินะครับ ครับในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ขอเชิญท่านได้พบกับพี่น้องชาวสุพรรณครับ
ครับสวัสดีวันสงกรานต์นะครับพี่น้องชาวสุพรรณบุรีและก็พี่น้องที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ที่วัดป่าเลไลบริเวณของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยได้จัดทำพิธีแห่ หลวงพ่อโตองค์จำลองนะครับแต่ว่าองค์จำลองนี่สำคัญที่ว่าเป็นทองคำนะครับปีหนึ่งเนี่ยเราจะอัญเชิญท่านมาครั้งเดียวนะครับในช่วงเทศ ทองคำจำลองเนี่ยทางน้ำนะครับเสร็จแล้วก็จะแห่ทางบกไปที่ตรงวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวันนี้ถ้าท่านใดมีเวลาว่างนะครับอยากให้มา ที่วัดป่าเลไลนะครับมาสรงน้ำหลวงพ่อโตทองคำองค์จำลองตรงนี้นะครับแล้วก็ กราบนมัสการขอพรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีคือองค์หลวงพ่อโตในวิหารหลวงพ่อโตองค์จริงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลสองชั้นนะครับได้นมัสการทั้งหลวงพ่อโตองค์จำลองทองคำแล้วก็กราบนมัสการขอพรหลวงพ่อโต วัดป่าเลไลครับเรียนเชิญนะครับท่านที่ยัง อยู่ใกล้เคียงนะครับวัดป่าเลไลตอนนี้ยังมาทันนะครับส่วนท่านที่อยู่ ไทยนะครับก็ขออำนวยพรอวยชัยนะครับในวันปีใหม่ของไทยเราขอให้ทุกท่านได้ประสบแต่สิ่งที่ดีได้เจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรงสุขภาพจิตใจขอให้แจ่มใสเบิกบานคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการมีความสุขปีใหม่สงกรานต์ 2565 ทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าเดี๋ยวเชิญติดประทุนนะ
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านณัฐพัฒน์
เรือติดประทุนนะเรือที่ติดประทุนไป
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้นะคะท่านได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นประธาน สานประเพณีสรงน้ำหลวงพ่อโตทองคำแล้วก็มาอวยพรให้แก่พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีผ่านไลฟ์สดนะคะสตรีมมิ่งนะคะทางเพจศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีค่ะ
เห็นว่าผมไหม
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านเป็นพ่อเมืองนะครับที่ได้ส่งเสริมทาง งานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับแล้วก็การสืบสานประเพณีสงกรานต์สรงน้ำหลวงพ่อโตทองคำในวันนี้ด้วยก็ถือว่าทั้งกลุ่ม11ชาติพันธุ์เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่มีเสน่ห์ทางด้านวัฒนธรรมมีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมอย่างแท้จริงก็เปรียบเสมือนว่าเป็นดอกไม้ที่มีความหลากสีนะครับมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวก็เป็นเสน่ห์อย่างยิ่งเลยแล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวผมเข้า
ทั้งที่รับชมอยู่นะครับก็สามารถที่จะรับชมนะครับการไลฟ์สดในครั้งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับที่จะได้ส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ของเราในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมนิดหนึ่ง
ไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะคะผ่านระบบสตรีมมิ่งนะคะทางเพจศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีแล้วก็เพจวัดป่าเลไลนะคะก็อยากจะเชิญชวนด้วยนะคะสำหรับบางท่านที่ดูที่ชมแล้วนะคะท่านยังมาทันนะคะสามารถที่จะเดินทางมาชมนะคะขบวนแห่อัญเชิญหลวงพ่อโตทองคำแล้วก็มาสรงน้ำหลวงพ่อโตทองคำศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด
ครับ ครับตอนนี้ก็ผมเข้ามาแทรกเล็กน้อยนะครับจากท่านน้องกุ๊กไก่ เสียงเราได้ยินมาแล้วคือเสียงแตรวงนะครับ
ค่ะ
แตรวงเนี่ยจะเป็นนั่งอยู่ในเรือมาดคือถือว่าสมัยนี้ก็คือรถบรรทุกเนี่ยนะครับอยู่ในเรือมาดซึ่งเป็นเรือประจำครอบครัว
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ขบวนเรา 9:30 นตอนนี้กำลังจัดขบวนอยู่นะครับมีเรือมาดนะฮะเรือมาดแตรวง แล้วก็เรือหลวงพ่อโตทองคำที่กำลังจัดเตรียมอยู่แล้วก็ตามด้วยเรือมาดติดประทุนนะน้องไก่นะ
ค่ะ วันนี้เรามีเรือโบราณหลากหลายทีเดียวนะคะที่จะมาโชว์ให้กับท่านได้ชม
ท่านผู้ว่ากับท่านคุณนายครับใช่ฮะ โอ้แล้วดูที่ท่าเรือในจอตัวนี้ฮะท่าเรือที่หนึ่งนะน้องกุ๊กไก่นะ
ท่านที่ ติดตามรับชมนะคะเราจะได้เห็น ค่ะ นี่นะคะเราจะได้เห็นการแสดงการของชาติพันธุ์นะคะ
ชาติพันธุ์นะ
บ้านโพสีเจริญนะคะโอ้โหสวยงามจริงๆค่ะสนุกสนานนะคะอยู่ บริเวณนะคะ เรือนแพริมน้ำของเราค่ะ ร่วมกับวงนะคะวันนี้สนุกสนานคึกคักค่ะสำหรับการจัดขบวนนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะเราจะได้ชมขบวนแห่อัญเชิญหลวงพ่อโตทองคำที่สวยงามตระการตานะคะในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
มันต้องมีไมค์มันต้อง มีไมค์อยู่ตัวหนึ่ง เสียบได้เปล่า ได้ป่ะ ไม่ เป็นไรแทรกกัน
ครับนี่ท่าน ผู้ชมนะครับท่าน
แทรกกัน
ค่ะ
ผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้นะครับงานสืบสานประเพณี
จริงๆเราก็สองคนก็พอนะ
นี่วัฒนธรรมเขาจัดมาให้
สงกรานต์ สรงน้ำหลวงพ่อโตทองคำจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งก็ถือว่าวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยของเราด้วยนะครับก็
ค่ะ
แต่ละท่านเนี่ยนะครับโอ้โหเตรียมตัวกันมาที่จะมาร่วมกิจกรรม
จัดเต็มกันมาเลยนะคะ
ใช่ครับจัดเต็มมากเลยท่านไม่ต้อง ไปถึงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับวันนี้เราได้ยกเอาทั้ง
ค่ะ
11 กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมถึงที่นี่เลยนะครับที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีของเรา
ค่ะเราจะได้เห็นการแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละชาติพันธุ์นะคะสวยงามจริงๆค่ะแล้วก็หาชมได้ยากด้วยนะคะใครที่อยากจะ
บอกแล้วมันต้องเรียก ตกขบวนตรงนู้นแล้วก็ปล่อย
อันนี้เขา
บันทึ
มา
ท่านพระครูเขาเปลี่ยนใหม่ครับไอเด็กวัฒนธรรมอ่ะผมก็บอก
กภาพความทรงจำต้องบอกว่าประทับใจค่ะสุดประทับใจต้องมาที่นี่เลยค่ะที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีนะคะ
เริ่มมาที่เราพูดกันนะทีนี้พระครูเขาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนสดเลยเปลี่ยนเมื่อวาน
ไม่เชื่อ
รับรองว่าท่านได้ภาพที่
ผมก็เลยไม่นั่นเลย
ไม่เชื่อผม
ผมก็เลยปลุกผัก
สวยงามอย่างแน่นอนค่ะ
เนี่ยนี่มันแพ้ไม่อ้นไอ้อ้นจะเอาแบบนี้
ใช่ครับเพราะว่าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีของเราเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่วัดป่าเลไลวรวิหารนะครับตำบลรั้วใหญ่
ไอเบนเลยบอกจะเอาไงดีอาจารย์เขาบอกว่าเราเขาทำไงก็เอางั้นแหละ
นี่เราต้องไปหลบตรงนู้น
อำเภอเมืองจังหวัด
ใช่ใช่ใช่
เพื่อปล่อยมา
สุพรรณบุรี
ใช่
นะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า จะมีพันธุ์กล้วยนะครับเกือบทุกสายพันธุ์เลย
ร้านนั้นเละละเห็นป่ะเละละเละกว่าปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะมีทั้งหมด 180 สายพันธุ์นะคะให้เราได้มาศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะคะ
โอ้โห
แล้วอย่าง
แล้วก็รวมไปถึงเรามีสถานที่ที่ท่านมาพักผ่อนหย่อนใจด้วยแล้วก็เป็นการจำลองนะคะวิถีชีวิตชุมชนลุ่มน้ำท่าจีนที่เราได้ก็คือการแสดง
คนที่มีเรือนะมันอยู่ชายตลิ่งชายเรือนะมันไม่มี
มีการจัดกิจกรรมทางน้ำทางเรือนะคะและทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับท่านที่ อยากจะมาร่วมทำบุญตักบาตรก็สามารถที่จะมาทำบุญตักบาตรกันได้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยเราจะมี
9:30แล้ว
ตักบาตรทางน้ำซึ่งเป็นการ
ใช่ครับ
สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมทางน้ำของไทยนะคะก็มาดูมาชมสวยงามจริงๆค่ะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ ครับก็